ศรีสุวรรณจี้กกต.สอบนายกเพื่อไทยหาเสียงไม่กู้แต่กำลังจะกู้ ศรีสุวรรณจี้กกต.สอบนายกเศรษฐาพรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงว่าไม่กู้แต่กลับกู้ผิดหรือไม่ วันนี้ 15 พฤศจิกายน 66 เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการอาคารบีนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนายทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อให้ไต่สวนสอบสวนเอาผิดนายกเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยกรณีเคยหาเสียงก่อนการเลือกตั้งว่าจะไม่กู้เงินมาใช้ในนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่กลับจะเสนอออกพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาทมาแจก อันถือได้ว่าเป็นการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองตามกฎหมายเลือกตั้งสสหรือไม่ ทั้งนี้สืบเนื่องจากก่อนการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นได้ลงนามในหนังสือที่พท. 0893 2566 เมื่อเดือนเมษายน 2566 ถึงกกต.เรื่องการกำหนดนโยบายที่ใช้ในการประกาศโฆษณาของพรรคเพื่อไทยตามที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 57 บังคับไว้ในส่วนของการกำหนดนโยบายที่ต้องใช้จ่ายเงินต้องระบุ 3 เรื่องคือ 1 วงเงินที่ต้องใช้ 2 ที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินการและ 3 ความคุ้มค่าประโยชน์ในการดำเนินการและความเสี่ยงซึ่งเป็นช่วงการหาเสียงเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปทั้งประเทศนั้น หนึ่งในนโยบายสำคัญที่พรรคเพื่อไทยได้จัดทำเอกสารชี้แจงไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เกี่ยวกับกำหนดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล ดิจิตอลวอลเล็ตผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนวงเงิน 560,000 ล้านบาทโดยระบุที่มาของเงินที่จะต้องใช้ดำเนินการว่าใช้การบริหารงบประมาณปกติและบริหารระบบภาษีประกอบด้วย 1. ประมาณการรายได้รัฐที่เพิ่มขึ้นในปี 67 260,000 ล้านบาท 2. ภาษีที่ได้มาจากผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบาย 100,000 ล้านบาท 3. การบริหารจัดการงบประมาณ 110,000 ล้านบาท 4. การบริหารงบประมาณด้านสวัสดิการ หนี้ซ้ำซ้อน 90,000 ล้านบาท ซึ่งในเอกสารดังกล่าวรวมทั้งการโฆษณาหาเสียงและการให้สัมภาษณ์หรืออาการแถลงชี้แจงนโยบายขององค์พลพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขององค์พรรคเพื่อไทยในขณะนั้นต่างยืนยันต่อสาธารณะและสื่อมวลชนมาโดยตลอดว่านโยบายแจกเงินดังกล่าวไม่มีการกู้เงินมาใช้จ่ายในนโยบายดังกล่าวโดยเด็ดขาดทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากเชื่อมั่นในคำพูดในการหาเสียงจึงไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้กับพรรคเพื่อไทยจนได้สสมาเป็นอันดับ 2 แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 66 ที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกลับตั้งโต๊ะแถลงงอข่าวต่อสื่อมวลชนและสาธารณะว่าจะออกพอพานรอเรือบอใบไม้กู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพื่อนำมาแจกประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปและมีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทเดือนและมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทอันไม่เป็นไปตามการโฆษณาหาเสียงและไม่เป็นไปตามเอกสารการชี้แจงที่ให้ไว้ต่อกกต.แต่อย่างใด กรณีดังกล่าวอาจถือเป็นการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองตามม. 73 5 หรือ 1 ประกอบม. 159 ของพรป.ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งสส 2561 หรือไม่ซึ่งอาจเข้าข่ายการหาเสียงเลือกตั้งที่เป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมได้เป็นหน้าที่และอำนาจของกกต.ที่จะต้องดำเนินการสืบสวนหรือไต่สวนตามรัฐธรรมนูญ 60 ม. 224 ประกอบม. 226 และเสนอเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อพิจารณาพิพากษาลงโทษตัดสิทธิทางการเมืองตามครรลองของกฎหมายต่อไป นายศรีสุวรรณ กล่าว